สปก.ผลักดันสินค้าคุณภาพของเกษตรกรจำหน่ายสินค้าณถนนราชดำเนินนอก สปก.ผลักดันสินค้าคุณภาพของเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินจำหน่ายสินค้าณ สปก.ถนนราชดำเนินนอก สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม สปก.มีภารกิจหลักในการจัดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมให้แก่เกษตรกรผู้ไร้ที่ดินทำกินและสถาบันเกษตรกรให้ความสำคัญกับการพัฒนาเกษตรกรการพัฒนาพื้นที่ปฏิรูปที่ดิน และการบริหารเงินกองทุนการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมในปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 สปก.ให้ความสำคัญกับข้อสั่งการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดแนวทางการเปลี่ยนสปก. 4 ถึง 01 เป็นโฉนดรวมถึงนโยบายที่จะพัฒนาศูนย์บริการประชาชนภาคการเกษตรโดย สปก.มุ่งมั่นที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการของศูนย์บริการประชาชน ดร.วินโรจน์ ทรัพย์ส่งสุขเลขาธิการสปก.กล่าวว่ากลุ่มพัฒนาสถาบันและธุรกิจชุมชนสำนักพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีได้มีการผลักดันสินค้าคุณภาพของเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดิน โดยมีการนำสินค้าคุณภาพของเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินมาจำหน่ายณ สปก.ถนนราชดำเนินนอก ซึ่งสินค้าที่นำมาจำหน่ายมีความหลากหลายอาทิข้าวเกรียบเห็ดหอม กรอบอร่อยกินเพลิน และมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง รสชาติหวานสินค้าจากวิสาหกิจชุมชนนวัตวิถีทฤษฎีใหม่จังหวัดปราจีนบุรี ปลาส้มปลาตะเพียน ปลาส้มสูตรโบราณและเมลอน หวานกรอบ อร่อย สินค้าจากวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ปลาตะเพียนละลุจังหวัดสระแก้วและขนมตาล หอมนุ่มละมุนจากลูกตาลแท้ๆ พร้อมขนมต้ม หอมหวานสินค้าจากเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดสระแก้ว ซึ่งทางบุคลากรหน่วยงานใกล้เคียงได้ร่วมเยี่ยมชมสินค้า และเลือกซื้อสินค้าต่างๆ ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีบรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคัก นอกจากนี้สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม สปก.ยังได้มีการขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพและมาตรฐานสินค้าเกษตรโดยส่งเสริมให้เกษตรกรเข้าสู่ระบบการรับรองมาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี หรือแก๊ปและสามารถต่อยอดไปสู่คาร์บอนเครดิตในภาคการเกษตรพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นต่อการผลิตทางการเกษตร และเพื่อการอุปโภคให้เกิดผลเป็นรูปธรรมเกษตรกรกินดีอยู่ดีมีรายได้มีอาชีพมั่นคงสินค้าเกษตร มูลค่าสูงทรัพยากรเกษตรยั่งยืน และภาคเกษตรไทยคือผู้นำสินค้าเกษตรในตลาดโลก